ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสน โอ้ยหนาวแห้งพี่น้องหนาวแห้ง เย็นเย็นเย็น เย็นมากเลย คิดฮอดคิดถึงนะคะพี่น้องตื่น มา รายงานตัวกับพี่กับน้องก่อนว่ามันหนาวแห้ง อากาศตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมง9 โมงเช้านะคะ9 โมงเช้า หนาวแห้งพี่น้องมันเย็น มันเป็นหนาวดอก ถ้าหนาวนี่คือว่ายังแต่มันเย็นมากเลยนะพี่น้อง อากาศเย็นจ้อยจ้อย เย็นมากอันนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีใหม่ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ กสิประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ หล่นลงมาจากต้น ก็จะเป็นสีสันอย่างนี้นะคะ พี่ให้น้องมาเบิ่ง แต่อากาศเย็นแบบว่าโอ้โหสุดยอด คิดฮอดคิดถึงกันบ่ อยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอากาศเย็นๆ บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่ง น้องก้อยก็สบายดีค่ะทำงาน อากาศเย็นๆ นี่พี่น้องแบบว่าช่วงเดือนมกรากุมภาหรือว่าเมษานะก็ใบไม้ก็สิเป็นเขียวๆเด้อพี่น้อง มันก็จะเขียวๆวันนี้ช่วงนี้กะ ช่วง คิดว่าอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านี่ก็จะมีหิมะตกแล้วนะคะเพราะว่า มันเย็นมาก เออ มันเย็นจริงๆ เย็นจ้อยจ้อย ลมวอยๆนะคะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นสีเหลืองทอง สีเหลืองทองนะคะ มันก็สิโลนเบิดก็เป็นกลางเป็นกลาง เห็นไหมคะพี่น้อง ต้นไม้งามเด้ ความเย็นเนี่ยเย็นเย็นเยือบเยือบเลย จักหน่อยกะ เดือนนี้เดือนหน้าพู้นแหล้ว ใกล้สิเข้าเดือนหน้าเดือนฮื้อพู้นล่ะพี่น้องมันจั่งสิมีดอกไม้ดอกตอกออกมา ตอนนี้ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิบ่ค่อยปานใดนอกจากจะมีหิมะมาปกคลุมมีความเย็นเข้ามา วิวก็สิบ่ค่อยปานใด วิวจะสวยช่วง กุมภาอย่างเงี้ยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีช่วงที่น้องก้อยเคยถ่ายอยู่ในคลิปน้องก้อยนั่นนะที่มันเป็นสวนดอกทิวลิปแหน่สวนผลไม้แหน่สวนแบบว่าผักแหน่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าประเทศฮอลแลนด์นี่เพิ่นเป็นประเทศการเกษตร เป็นยังไงบ้างคะ เย็นมากเลย มือแดงหมดเลย มือแดงแฮง หนาวก็หนาว เย็นมากเลย เอามาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งพอหอมปากหอมคอพอหายคิดฮอดคิดถึง นี่นะคะ ก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องมารายงานตัว ให้พี่น้องเขาหายคิดฮอดคิดถึงเนาะ ความเย็นนะคะ สร้างเป็นเนาะ เย็นแรง กะโดนแล้วเนาะที่เราสองคนสู้มานำกัน ก่อนสิฮอดฝั่งฝัน มีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านร้อนผ่านหนาวสู้ทุกข์สู้ยากกันมาแบบใด เอื้อยบ่เคยทอดใจ ขออยู่ข้างกาย ด้วยคำว่าแค่ บ่มีข้อแม้ญ้อนคำว่ารักคำเดียวสั้นๆ ที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันเด้อ ถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆ จนเฒ่าจนแก่ ขอแค่ดูแลด้วยคำว่าเรา อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพัน ย้านเจ้าไหวหวั่นสะเดเดล่ะ แค่เห็นหน้าคนดี เอื้อยก็เซาเมื่อย บ่แคร์เรื่องใด บ่เคยย้านดอกปัญหาน้อยใหญ่ จะสู้ลุยไป ให้คนเขาย้อง ก็ดนแล้วเด้ที่เฮาสองคนสู้มานำกัน ก่อนจะฮอดฝั่งฝัน หวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ โอ้ เย็นสุดๆ เลยพี่น้อง พี่น้องบ่มีอิหยังหลายเด้อพี่น้อง ฝากดูพี่น้องดูแลเจ้าของ คิดฮอดคิดถึง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ไปแล้วนะคะ มันเย็น บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าค่ะ